สวัสดีครับ ครอบครัวอะโทมี่ทุกคน leader หลายท่านก็เริ่มทำ vlog กันไปแล้วนะครับ ในที่สุดผมก็ได้เริ่มทำกับเขาบ้างสักที ช่วงนี้ธุรกิจอะโทมี่กำลังไปได้สวยมากๆ ผู้คนก็ชอบถามผมว่าทำยังไง ซึ่งผมจะมีคำตอบให้กับพวกเขาว่า นี่ ฉันก็แค่ใช้ผิวงามๆนี้ทำธุรกิจก็แค่นั้นเอง ผมตอบไปแบบนี้ครับ วันนี้ผมเลยจะมาเผยเคล็ดลับ การดูแลผิวของผมให้ทุกคนได้ชมกันนะครับอะโทมี่เรามีสินค้าที่ล้ำค่าดังสมบัติ นั่นก็คือ Atomy Absolute Skin Care Set นั่นเองครับทุกท่านครับ ซึ่งครั้งนี้เราก็ได้รับรางวัลจังยองชิวด้วยนะครับ เป็นรางวัลสุดยอดวิทยาศาสตร์ในวงการเครื่องสำอาง และเรารู้สึกเป็นเกียรติและภูมิใจมากครับ เทคโนโลยีหลักของตัวนี้ก็คือเทคโนโลยีส่วนประกอบ ที่คัดส่วนประกอบพิเศษที่มีคุณสมบัติในการฟื้นฟูริ้วรอยและการ brightening แล้วก็ยังมีเทคโนโลยีในการส่งต่อสารบำรุง เข้าสู่ผิวคือเทคโนโลยีหลักที่สำคัญเลยครับ ในทุกๆเช้าผมจะใช้ผลิตภัณฑ์นี้ยังไง เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ทุกท่านได้ดูนะครับ โฉมหน้าตอนไม่ใส่แว่น <laughs> จะเปิดเผยที่นี่ที่เดียว ถอดแว่นก็ต้องถอดให้มันเท่ๆหน่อย เพราะผมคือประธานสุดเท่ หลังจากล้างหน้า สิ่งที่ใช้ตัวแรกเลยก็คือโทนเนอร์ครับ กดบนฝ่ามือในปริมาณที่พอเหมาะ Absolute Ampoule ของเรา เป็นเหมือน Blue Diamond ที่เปล่งประกายท่ามกลางเหล่าสมบัติทั้งหลาย ต่อไปถ้าแก่กว่านี้ผมไม่อยากเห็นหูผมเหี่ยว ฉะนั้นเวลาลงสกินแคร์ถ้าลูบๆตรงหูด้วย มันจะช่วยให้คงรูปหูของเราให้สวยและดีต่อสุขภาพด้วยนะครับ ดังนั้นผมจึงทาที่หูบางๆแบบนี้นะครับ เซรั่มครับ 1 2 ถ้ามีริ้วรอยบนหน้าผากก็นวดเหมือนดึงหน้าไปครับ eye cream รอบดวงตาอาจจะเกิดริ้วรอยได้ ดังนั้นให้ทารอบๆดวงตา ทาเข้าไปครับ ก่อนที่ eye cream จะแห้ง ผมจะบีบ BB ครีมบนฝ่ามือในปริมาณที่พอเหมาะ บีบออกมาประมาณนี้ แล้วก็ถูเข้าไปครับ แล้วก็ทาให้ทั่วใบหน้า ทาไปครับ ตอนแรกที่ทาอาจจะดูวอกหน้าลอยสักหน่อยนะครับ ซึ่งเราจำเป็นต้องจัดการให้ดีนะครับ ผมจะเอาผ้าเช็ดตัวที่เปียกหมาดๆหลังจากที่ใช้อาบน้ำตอนเช้า มาเช็ดมือที่เปื้อน BB ครับ แน่นอนว่าผ้าจะต้องเลอะ BB แบบนี้ แต่ไม่เป็นไรครับ เวลาเราซักผ้าก็สามารถซักปกติได้เลย จะออกมาสะอาดเหมือนเดิมนะครับ หลังจากเราเช็ดมือให้สะอาดแล้ว เอามือมาถูบนหน้าอีกครั้ง ถูเบาๆไปเรื่อยๆ แล้วโทนสี BB จะเข้ากับสีผิวเราเลยครับ รอแป๊บเดียว สีจะเปลี่ยนให้ลง eye cream และ BB ผสมกันให้ดีนะครับ นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าสี BB จะเปลี่ยนตามโทนสีผิวเรา และเสมอกันทั่วทั้งหน้า ถ้าหากว่าจะต้องออกไปข้างนอก เราก็ใช้ครีมกันแดดนี้ทาทับลงไปเลยครับ ผมใช้เป็นตัว Absolute Essence Sun ทาลงไปอีกชั้นนะครับ เพื่อการทาให้ดูเป็นธรรมชาติ ผมจะลงบนฝ่ามือแล้วถูให้ทั่วก่อนแล้วทาแบบนี้ครับ และนี่คือวิธีดูแลผิวช่วงเช้าของผมครับทุกคนครับ ในฤดูที่ผิวแห้งหน่อย การใช้มิสนี้ฉีดในตอนกลางวันจะดีมากเลยนะครับ เติมความชุ่มชื้นสุดกำลัง มีคนบอกว่าแค่เติมความชุ่มชื้นให้เต็มที่ก็เหมือนได้ดูแลผิวไปครึ่งทางแล้ว ถ้าพูดถึงความชุ่มชื้นต้องนี่ครีมมิส ตอนกลางคืนผมจะใช้ Nutrition Cream ทาบนใบหน้าครับ ให้ใช้เยอะหน่อย ทาบนมือ แบบนี้แล้วถูลงบนใบหน้าแล้วก็นวด ทาตัวด้วยก็ดีนะครับ ทาขาด้วยเลย เอ้า ส่วนที่เหลือบนฝ่ามือ ก็ทาไปทั่วไม่ให้เหลือนะครับ และผมจะลงโลชั่นเป็นตัวสุดท้ายครับ กด 2-3 ปั๊มนะครับ แล้วก็ ทาให้ทั่วให้ฉ่ำเป็นการสร้างเกราะป้องกันความชุ่มชื้นได้ทั้งคืน และเติมความชุ่มชื้นให้ผิวอย่างเต็มที่ ด้วยความคิดนี้ผมก็จะทาจัดเต็มให้ผิวไม่แห้งครับ ทาไปเลยครับ แค่ทุกคนใช้แบบนี้ก็ได้แล้วครับ สำหรับหลายคนอาจจะคิดว่าอะโทมี่เป็นเหมือนความหวังและแสงแห่งชีวิต แต่ว่านอกจากอะโทมี่จะเป็นดั่งแสงแล้ว สินค้าของพวกเรา ก็ยังเป็นเหมือนความหอมหวานด้วยนะครับ สกินแคร์ Absolute ที่ให้กลิ่นหอมหวานแห่งความรัก สกินแคร์ที่ขโมยใจผมไปทั้งใจ มันดีมากๆเลยนะครับ แล้วสินค้าที่ผมชอบมากๆอีกตัวก็คือตัวนี้ครับ มันมีชื่อว่า Absolute Urban Chill Sun Cushion สิ่งที่ให้ผิวของผมใสและกระจ่างแบบนี้ ไม่ใช่ใครก็อะโทมี่ไง เกินคำบรรยายจริงๆ นี่อายุ 60 กลางๆแล้วนะ ไปเทียบกับคนอายุ 30 ก็ไม่แพ้เลยเถอะจะบอกให้